วันนี้ครับผมจะพามาโหลดปลั๊กอินฟรีนะครับจาก Plugin Alliance ครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับอะตอมนะครับและช่วงสิ้นปีแบบนี้หลายค่ายแจกปลั๊กอินกันเยอะมากรวมถึงเจ้า Plugin Alliance ด้วยนะครับซึ่งเขาแจกโค้ดมา ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ ดอลลาร์เพื่อเอาไปเป็นส่วนลดหรือกดปลั๊กอินฟรีก็ได้เพราะเขาเขียนไว้ว่าไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับเดี๋ยวนี้ครับผมจะพาไปกดปลั๊กอินฟรีกันและจะแนะนำว่าปลั๊กอินตัวไหนน่าใช้กันบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปดูครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมตอนนี้ครับผมก็อยู่หน้าเว็บไซต์ Plugin Alliance นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยซึ่งตอนนี้เหลือที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เหลือประมาณสัก สี่สิบ ชั่วโมงนะฮะก่อนที่โค้ดนี้จะหมดอายุนะครับซึ่งจริงๆแล้วโค้ดเนี่ยเขาแจกมาแล้วอยู่ สาม ครั้งอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายผมขอโทษจริงๆนะฮะเพราะว่า สอง ครั้งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะผมติดงานทำให้กับศิลปินอยู่ก็เลยยังไม่ได้มาทำคลิปนะครับแต่วันนี้ต้องทำให้ได้เพราะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเขาแจก ยี่สิบ เหรียญนะถ้าใครได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะยี่สิบนะครับก็เท่ากับว่าคุณได้มา หกสิบ เหรียญนะฮะแต่ว่ามันใช้ได้ครั้งละ ยี่สิบ เท่านั้นคุณก็สามารถกดปลั๊กอินหรือใช้เป็นส่วนลดได้นะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าตัวไหนน่าใช้กันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคูปองตัวเนี้ยยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยถ้าจะกดฟรีเราไปดูกันก่อนว่ากดอะไรดีนะครับตอนนี้หน้าเว็บไซต์ของเขานะฮะนี่ก็เหลือ สี่สิบ กว่าชั่วโมงเนาะก็จะมีตัว top top อะไรของเขาที่สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ ยี่สิบ เหรียญใช้เป็นส่วนลดได้นะฮะเราไหลลงมาดูก่อนข้างล่างเราไปเอาตรงที่ สิบเก้า เหรียญซึ่งเขาให้คูปองมา ยี่สิบ เหรียญใช่ไหมเราสามารถกดซื้อได้ฟรีเลยนะอ่าผมไหลลงมาก่อนนะครับอ่าอยู่ไหนนะนี่ครับเรามาอยู่ในหน้า สิบเก้า เหรียญเราสามารถใส่โค้ดตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้ด้วยแล้วก็ใส่ตามไปเลยนะก็จะกดได้เลยนะไอ้ตรงนี้ห้าถึงสิบเก้า เหรียญกดได้ฟรีเลยนะถ้าตัว เก้า เหรียญก็ซื้อ สอง อันก็รวมกันแล้วก็ใส่ใช้โค้ดแบบเหมือนคูปองมันใช้ฟรีได้เลยตัวแรกที่ผมแนะนำให้ควรจะมีนะฮะอันนี้ถ้าใครเป็นสายกีตาร์ก็จะไปกดเหมือนเอฟเฟกต์ได้นะนี่ครับตัวนี้เลยนะฮะอ่า บี เอ็กซ์ Meter นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้วย บี เอ็กซ์ Meter ตัวนี้นะฮะเป็นมิเตอร์ที่ใช้อ่านค่านะว่าความดังของเราเท่าไหร่นะแล้วก็บอก Dynamic Range บอกอะไรเยอะแยะมากมายก็สามารถไปกดกันได้ซึ่งราคาปกติก็เก้าสิบเก้านะตอนนี้ สิบเก้า ก็เอาใช้โค้ดนี้ไปก็กดมาได้ฟรีตอนนี้ผมเคยกดไปแล้วนะครับอ่าเรามาดูกันต่อไปครับตัวนี้ครับ Opto Pedal นะตัวนี้ก็น่าสนใจครับ เก้า เหรียญเองอ่ะยังมีที่ว่างสำหรับอีก เก้า เหรียญเพื่อที่จะได้กดฟรีนะผมเพิ่งกดไปนะฮะตัวนี้ก็ตัวนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับในแบบ Opto นะเหมือน แอล เอ ทู เอ นะที่ใครหลายๆคนใช้นะฮะตัวนี้ก็จะมีอยู่ สอง ปุ่มเดี๋ยวก็ใช้ง่ายเหมือนกันเลยต่อไปที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นตัว หก เอ็กซ์ ห้าร้อย นะของ Lindell นะ เจ็ด เอ็กซ์ ห้าร้อย ของ Lindell พี อี เอ็กซ์ ห้าร้อย ของ Lindell ผมมีทุกตัวแล้วเพราะผมไปกดมาหลายรอบแล้วนะครับนี่ฮะเก้าเหรียญเก้าเหรียญนะแล้วก็เก้าเหรียญนะครับล่าสุดผมกดตัวนี้นะฮะอันนี้ เจ็ด เอ็กซ์ ห้าร้อย เพราะเป็นคอมเพรสเซอร์นะสไตล์ เฟสนะฮะแบบ เจ็ดหก สไตล์นะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก ที่ใครหลายคนชอบลักษณะการกดเสียงของมันนะฮะซึ่งตัวนี้น่าสนใจผมเปิดให้ดู สาม ตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็ Attack Plus ของ เอส พี แอล ก็น่าสนใจ คือถ้าเกิดเราเสียงของเรามันไม่ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ ก็ใช้ Attack Plus ตัวนี้ได้นะ De-Verb ก็คือเป็นตัวจัดการที่ถ้าเกิดเสียงเราอัดมาเนี่ยมี Reverb ก้องๆติดมาเยอะ เราสามารถใช้ตัว De-Verb ไปลดเสียงก้องได้นะ ต่อไป Moverb ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือถ้าเราอยากได้เสียงแบบ ambient แถวๆนั้นมากขึ้น เราสามารถใช้ Moverb เข้ามาแล้วก็คือ Moreverb นั่นเอง ตัวไหนอีกที่น่าสนใจของที่เราสามารถกดฟรีได้ อื่นๆนี่ผมก็ยังยังไม่ได้ลองนะ นี่ที่ผมแนะนำก็จะมีนี่แหละ นี่ เจ็ด เอ็กซ์ ห้าร้อย นะ ตัวนี้น่าสนใจเลย อ่า ตัวนี้ผมกดมาเมื่อกี้นี่เองนะ แล้วก็มี หก เอ็กซ์ ห้าร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อี คิว นะครับ ต่อไปมี พี เอ็กซ์ ห้าร้อย นี่ก็เป็น อี คิว ด้วย Pultec Style เอ้ย แต่ตัวนี้เป็น Preamp ในตัวด้วยนะฮะ เราสามารถ drive preamp ตรงนี้ได้นะ ให้มันมี character เหมือนจะเป็นแตกๆหน่อยๆ หรือว่า harmonic ที่จะเข้าไปนะครับ ส่วนต่อไปนี่ครับ เอส พี แอล Attack Plus นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ ถ้าเราอยากให้เสียงของเรามีความพุ่งมากขึ้น อย่างเช่นเสียงกระเดื่องเรามาไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ เราก็ใช้ตัวนี้หมุน Attack Plus เข้าไป มันก็จะตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบพุ่งมากขึ้นนะ ตัวนี้ De-Verb ครับ ถ้าเสียงที่เราติดมาเนี่ย มันรู้สึกว่ามีเสียง De-Verb ก้องๆมากเกินไป สามารถปรับตรงนี้เพื่อลดเสียง Reverb ได้นะ แล้วก็นี่ครับ Moverb Plus เนี่ยก็คือเพิ่ม Reverb Ambient ที่ติดมากับสิ่งนั้น คือถ้าเราชอบมัน เราก็เพิ่มมันขึ้นมาอีกนะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะเลือกได้ฟรีหมดเลย ถ้าใครมาเอานี้ผมแนะนำนะ ใครยังไม่เคยมีของค่ายนี้ผมแนะนำมากดนี่ก่อนเลย นี่เลยฮะ เจ็ด เอ็กซ์ ห้าร้อย ครับ แล้วก็ หก เอ็กซ์ ห้าร้อย ฟรีเลยนะฮะ ฟรีเลย กดได้ฟรีเลย แล้วก็กดบวกเข้าไป เดี๋ยวผมจะกดให้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า ต่อไปครับ ถ้าใคร อ่า อยากได้เป็นส่วนลดนะฮะ ยี่สิบ เหรียญ อยากได้เป็นส่วนลด เราเลื่อนขึ้นมาครับ ก็จะมีให้เลือกตรงนี้อีกนะฮะ อันนี้อยู่ในโหมดของ ยี่สิบเก้า นะ ซึ่งถ้าเราใช้ลดราคาแล้วก็จะเหลือ เก้า ดอลลาร์นะ เก้า เหรียญนะ ก็คือประมาณ สามร้อย บาท ตัวที่แนะนำนี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์ที่แบบมีความ aggressive แบบได้เสียงแบบ อ่า มี saturation นะ เข้ามาทำให้เสียงมันแบบมี character แบบ อืม ใช้ได้เลย แล้วก็มีตัวที่ผมแนะนำนี่ ตัวนี้ครับ เข้าก่อนนะครับ ใครไม่ทันกดฟรีเนาะ เราสามารถเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้นะ แล้วก็ลดเหลือแค่ สามร้อย บาทได้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ฮะ Opto นี่เป็นตัวใหญ่นะปรับได้มากขึ้น ปรับได้เยอะขึ้นนะฮะ ก็มาโหลดกันได้ตรงนี้นะ Opto ตัวนี้เลย จากนั้นมีตัวไหนอีก ตัวนี้ Back อี คิว ตัวนี้ควรจะมี ควรจะมีเป็น อี คิว ที่มีความธรรมชาติมากๆนะฮะ ในย่านต่ำและในย่านสูงนะ ก็ถ้าใช้ลดราคาก็จะเหลือแค่ เก้า ดอลลาร์ก็ สามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย นะฮะ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจอีก อ่า Max อี คิว ก็ได้นะฮะ ของ Max ก็จะเป็นทีเด็ดของมันคือย่าน Air Air Band นะ สี่หมื่น เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเพิ่มขึ้นมาได้นะ ตัว อี คิว ของ Melodyne ก็โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครอยากใช้เป็นส่วนลดก็มาจัดกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเน้นตรงนี้ละกันของฟรีก่อนละกัน ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะว่าใช้โค้ดอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่าผมจะกดอะไรที่ผมยังไม่ได้กด ผมยังไม่ได้กดตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะกดก่อน Moverb อ่ะ add to cart นะ นี่ สิบเก้า เหรียญกด check out ครับ นี่นะครับ เราจะได้มามันจะขึ้นไปที่ สิบเก้า เหรียญนะฮะ ให้เราไหลลงมาครับ โค้ดที่เราจะใช้นั่นก็คือ ตัวนี้ฮะ Mega ครับ นี่เลยนะ ดูไว้เลยนะ Mega ขีด Sale ขีดยี่สิบ off กด use voucher ครับ กดไปแล้ว เห็นไหม ใช้ได้ เหลือศูนย์ฮะ นี่เราจะไม่เสียตังค์อะไรสักอย่างเลยนะ กด check out ครับ กดเข้าไปเนี่ยเราก็ล็อกอินเข้าไปนะ ใครยังไม่ได้สมัคร Account รีบสมัครเลย ถ้าใครเคยสมัครมาแล้ว เพราะว่าเคยโหลดแต่ที่ผมแนะนำมาเยอะแล้ว ก็ continue ครับ จากนั้นฮะยืนยันอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนะศูนย์ดอลลาร์นะ กด I have read เนาะ แล้วก็ place order ครับ มาไหมมาไหมเรียบร้อยครับ เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเรียบร้อยแล้วออเดอร์มาแล้วนะ ทีนี้เราจะดาวน์โหลดของเราเราก็ต้องมีตัวนั้นก่อนนะ plugin Alliance นะครับที่ผมเคยพูดไปนะ ถ้าใครยังไม่เคยมีนะฮะให้เรามาที่ installation ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ไหลลงมามันจะมีให้โหลดนี้ฮะ installation manager นะ นี่เราก็มาดาวน์โหลดเลย ใครใช้ Mac ก็ไปโหลดของ Mac ใครใช้ Windows ก็โหลดของ Windows นะ ซึ่งเป็นตัว install นะฮะของ plugin ค่ายนี้ ซึ่งถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่นี่เลยครับ plugin Alliance Installation Manager นะ แล้วเราก็จะมากดที่ My Product ตรงนี้ฮะ แล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งกดของอะไรมานะ เอ เอส พี แอล ใช่ไหม นี่ Moverb เมื่อกี้ Moverb ผมกดเข้าไปง่ายๆเลย กดดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็กด install นะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้เสร็จเสร็จแล้วรวดเร็วมากๆเลยนะฮะ ก็มีหลายตัวที่ผมแนะนำนะ แล้วเมื่อกี้นะครับเมื่อเราลงเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็มาดูที่เราโหลดมาเนาะใครโหลดอะไรมาเมื่อกี้ก็มาเลือกดูกันนะครับ เมื่อกี้ผมโหลดเจ้าตัว เอ เอส พี แอล ใช่ไหมผมโหลดเจ้าตัว Moverb มา ผมลากมานะฮะ มาใส่ใน track ของเรา แต่ทีนี้มันจะให้เรากด Active ก็ง่ายๆเลยเรากดคลิก Active นะครับ แล้วก็บอกว่าผมออนไลน์อยู่นะอ่านี่เราก็ใส่ Account เราเมื่อกี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กด Activate ก็โหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้ทันทีเรียบร้อยครับ ตัวนี้เราก็สามารถใช้ได้แล้วนะ แล้วก็ตัวที่ผมแนะนำใช่ไหมนี่ สาม ตัวนี้นะฮะโหลดมาใช้กันนะครับผม ก็ฝากไปด้วยนะครับ รีบๆกดนะ มีเวลาไม่ถึง สี่สิบ ชั่วโมงแล้ว ผมขอโทษจริงๆที่ผมทำคลิปนี้ช้าไปหน่อย ไม่งั้นคุณได้กดปลั๊กอินฟรีๆมาหลายตัวเลยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนกาแฟผมอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ